ครับ
สวัสดี
ผมพารถกาหลง
จ้ะ ฉันนางธนูแจ่มเปี่ยมจ้ะ อยู่บ้านเลขที่ 43/7 อยู่หมู่บ้านหนองโพงหมู่ 2 อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองชื่อเล่นชื่อโฉมเฉลาหรือโฉม ปลูกขนุนทองประเสริฐเยอะ ใช้ผลิตภัณฑ์ของเวอร์แพน
โอ้แท่น
เวอร์แพนปลูกทุกปีขนุนนี่มีระยะ 12 ปี 10 ปี 8 ปี พันทองประเสริฐนี่เรา ทำส่งออกจีนเพราะคนจีนชอบกินขนุนทองประเสริฐเราจะมีล้งเข้ามาตัดได้เวลาเราก็ไปดูการชั่งการอะไรแต่ว่าการเปิดใจใช้เวอร์แพนเนี่ยประมาณ เดือนธันวา61ก็ลองเอามาจากแฟนแฟนมีคนมาแนะนำเขามาแนะนำแฟนใช้เรื่องในการทุเรียนเราก็ลองเปิดใจใช้ดูแล้วว่าเหมือนว่าขนุนฉีด10
ขนุนส่งออก
วันครั้งเนี่ยจะฉีดที่กิ่งมันที่ลูกมันแล้วก็ที่โคนด้วย แล้วมองดูว่าลูกจะขยายดีพองดี ผิวก็สวยชอบอีตรงที่มันไม่ต้องใช้ฆ่าแมลงมันปลอดภัยสำหรับเราด้วย เราเป็นคนฉีดเราก็ปลอดภัยสำหรับเราถ้าเป็นอย่างอื่นต้องใช้ฆ่าแมลง ผลิตภัณฑ์รวมๆกันอยู่ในสวน
นั่นแหละคุยไปคุยไป
มันมีทุเรียนด้วยแต่ที่พูดถึงว่าพอดีแฟนเขาเรื่องทุเรียน
ใช้ทุเรียน
มันใช้อยู่ด้วยกันเนี่ยมองเห็นโอเคเลยขนุนนี่มันเป็นพืชที่มันกินเร็วกว่าทุเรียนเพียงประมาณ10 วันนี่ก็จะรู้ผลแล้วว่าการใช้ เวอร์แพนนี่ดีแบบไหน <laughs> มันก็มีโรคขนุนมันจะมีโรคยางแตกคือแบบมันจะใบจะแดงแล้วยางมันจะแตกตามต้นไหลทั่วเลยแต่มาใช้ตัวนี้ก็ดูว่ามันก็ไม่ค่อยเป็นโรคยางแตกนะแต่จะที่บ้านนี่จะมีอยู่ 2 ต้นเนี่ยจะทดลองฉีดดูมันก็แลดูดีเพราะน้องคนที่เขามาแนะนำเขาบอกให้ฉีดก็แลว่าจะดีเพราะมันเขาว่ามันรักษาเชื้อราในขนุนได้ด้วย
ต้นแห้ง
การฉีดถ้าจะให้ได้ผลดีประมาณ10 วันต่อ1ครั้งผสม1ซองไอ้นี่อีกขวดหนึ่งต่อน้ำ1,000 ลิตรฉีดที่กิ่งถ้าว่าใบเราดีใบเราไม่มีปัญหาอะไรเราก็ฉีดที่กิ่งที่ลูกแล้วก็ที่โคน
พันลิตร
ประมาณ10 วันต่อ1ครั้งมันก็ประหยัดปุ๋ยทางเม็ดไป เพราะว่า10 วันครั้งเนี่ยต้นไม้มันก็คงจะได้กินเพียงพอสำหรับหน้าแล้ง หน้าแล้งถ้าเกิดเราใส่ปุ๋ยเม็ดเราลดน้ำทีก็ได้กินทีแต่นี่สามารถคือได้กินได้เลย ลดต้นทุนด้านการใส่ปุ๋ยทางดิน นะแต่ความรู้สึกถ้าเกิด อะไรก็คือ เปิดใจใช้ก็ประทับใจ <laughs> ตัวนี้ แต่เมื่องวดที่แล้วก็ขายก็7 วันก็ 30,000 ฝ่า เนี่ยอย่างอยู่อย่างที่เห็นอยู่ในกองเนี่ยก็อยู่ประมาณ 40,000 น้ำหนักดีขยายดีใบก็โอเคใบก็เขียวดี ใบใช้ได้ ถ้าเกิดคนที่อยากจะปลูกขนุนทำขนุนเนี่ยลองใช้เวิลด์แพนท์ดูมันก็มีส่วนการลดต้นทุนในปุ๋ยทางดิน มาใช้ของเขานี่ก็ โอเคอ่ะเหมือนว่าดีอ่ะ <laughs>